สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ อยู่ที่สะพานคลองเกียบค่ะ หรือตรงสามแยกสายตรวจนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาทำการสำรวจตรวจสอบและซ่อมแซมสะพานค่ะ โดยเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของในรายวิชา Durability and Repair of Concrete นะคะ หรือรายวิชาความทนทานและการซ่อมแซมคอนกรีตค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดถึงขั้นตอนและวิธีการทำการสำรวจตรวจสอบและสะพานเบื้องต้นนะคะ โดยเริ่มนะคะ เราจะทำการวัดระยะ span หรือความกว้างของสะพานนะคะ เพื่อนำไปขึ้น ทรี ดี ค่ะทำให้ทราบรูปแบบที่ชัดเจนของสะพานนะคะ
ครับก็นี่ก็คือตำแหน่งที่ตั้งของสะพานนะครับ สะพานคลองเกียบนะครับ ตั้งอยู่ตำบล หัวสะพานอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ สาม ดี นะครับ เป็นโมเดล สาม ดี นะครับ ก็โมเดลของ สาม ดี เนี่ยก็จะแสดงสะพานถึง สาม ช่วง สี่ตับนะครับ สะพานนี้ครับมีความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตร แบ่งโดยแบ่งช่องจราจรช่องละ สอง เมตร เป็นสะพานที่ค่อนข้างมีขนาดเล็ก จากวันเวลาที่ทำการสำรวจอาจจะมีรถที่มีขนาดใหญ่สัญจร จึงทำให้มีผลต่อความเสียหาย ของสะพานได้ครับ ส่วนถัดมาครับ ก็ จะเป็นแบบ สอง ดี นะครับ ในแบบ สอง ดี เนี่ยก็จะแสดง Bottom View Top View แล้วก็ Side View นะครับ แล้วก็จะแสดงตอม่อด้วยนะครับ
และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้วิธี Visual Inspection ค่ะ หรือการสำรวจตรวจสอบด้วยสายตานะคะ โดยเราจะใช้บัตรวัดรอยร้าวค่ะ มาประกอบในการพิจารณาสะพานนะคะ ว่ามีรอยร้าวหรืออะไรขนาดไหนแล้วนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะหากำลังอัดของคอนกรีตที่สะพานรับได้นะคะ โดยใช้วิธี Rebound Hammer Test ค่ะ ซึ่งทำให้ทราบค่ากำลังอัดของคอนกรีตนะคะ ว่าสะพานยังสามารถรับน้ำหนักได้ขนาดไหนค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการหาระยะเหล็กที่อยู่ในคอนกรีตนะคะ เพื่อให้ทราบค่ะว่าระยะเหล็กค่ะอยู่ลึกลงไปในคอนกรีตเท่าไหร่นะคะ โดยที่เราจะเราจะทราบว่าเหล็กค่ะ มีระยะ covering อะค่ะ เยอะมากไหม แล้วก็มีผลต่อการกัดกร่อนของน้ำที่ทำต่อสะพานไหมค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาหากำลังอัดของคอนกรีตนะคะ โดยเราจะใช้การทดสอบ Rebound Hammer Test ค่ะ ซึ่งจะเป็นหากำลังอัดของคอนกรีตนะคะ แบบไม่ทำลายค่ะ โดยเริ่มนะคะ เราจะเริ่มทำการตีตารางนะคะ ด้วยชอล์กค่ะ เป็น สิบหก ช่องนะคะ แล้วก็ระบุชื่อตำแหน่งทดสอบ อันนี้ก็จะเป็น เอช ซี สองขีดศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็น ช่วงของเสาช่วงที่สองค่ะ แล้วก็เป็นเสาต้นแรกนะคะ โดยเราจะใช้ Hammer นะคะ กดลงไป เพื่ออ่านค่าให้ได้ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะไปอ่านจากกราฟ โดย ลักษณะการทดสอบของเรานะคะ จะเป็นการทดสอบจากด้านข้างค่ะ ซึ่งกราฟนะคะจะแสดงผลโดยการ ที่เราจะกดจากด้านข้างหรือด้านล่างแล้วก็ด้านบนค่ะ อันนี้จะเป็นการทดสอบจากด้านข้างนะคะ เราจะทำการกดไปที่หน้าตัดของผิวคอนกรีตค่ะ แล้วก็นำค่าที่ได้จากตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนบันทึกข้อมูลค่ะ อันนี้เป็น ยี่สิบแปด และเราจะทำการกด ทุกช่องนะคะ จนครบ สิบหก ช่องแล้วหาค่าเฉลี่ยค่ะ แล้วก็ หาค่า เอฟ ซี prime จากกราฟ ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราทำการหากำลังอัดคอนกรีตนะคะ ของตำแหน่ง เอช ซี สองศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาหา กำลังอัดคอนกรีตนะคะ ของ เอช ซี สองศูนย์สอง ค่ะ ซึ่งเสานะคะจะเป็นการหล่อแบบคนละครั้งนะคะกำลังอัด ของคอนกรีตก็อาจจะแตกต่างกันได้ค่ะ โดยจะทำวิธีเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นการกด hammer ลงไปในลักษณะด้านข้างค่ะ ก็จะต้องอ่านกราฟของด้านข้างก็คือเป็นอันนี้นะคะ
ครับผมในส่วนของบีมชนิดรับแผ่นพื้นนะครับ เราจะทำการทดสอบในสามส่วนนะครับ ก็คือหัวหัวท้ายแล้วก็ส่วนตรงกลางนะครับ เพื่อนำมาหาค่าเฉลี่ยครับผม สามสิบสี่ ยี่สิบเก้า
เราจะทำการทดสอบที่ base beam ด้วยนะครับ เอ่อ สิบห้า
นี่ก็จะเป็นการใช้เครื่อง Fluoro Scan นะคะ ในการสแกนค่ะ เพื่อหาเหล็กที่อยู่ในคอนกรีตนะคะ ว่าอยู่ลงไปลึกค่ะ ประมาณกี่เซนติเมตรนะคะ การใช้เครื่องนะคะ เราก็จะทำการกดปุ่มสตาร์ทนะคะ แล้วเรา และเราจะทำการเลือกนะคะ ไปที่โหมดของ คอนกรีต Universal นะคะ แล้วก็ เราจะกดสตาร์ทค่ะ แล้วก็ทำการสแกนหาเหล็กเสริมภายในคอนกรีตได้เลยค่ะ อันนี้นะคะขึ้นไฟสีแดงนะคะ ก็คือจะทำการตรวจพบเหล็กที่อยู่ภายในคอนกรีตแล้วค่ะ เราก็จะทำการลากลงมาสักประมาณหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะทำการลากขึ้นกลับไปค่ะ เพื่อให้ได้ เห็นตำแหน่งของเหล็กนะคะ โดยไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วค่ะ เราก็จะทำการลากขึ้นกลับได้เลยค่ะ จากการสแกนนะคะ เราก็จะพบว่าเหล็กที่เครื่องสามารถตรวจจับได้นะคะ อยู่ลึกไปประมาณจากผิวคอนกรีตอะค่ะ ประมาณ สี่จุดสาม เซนค่ะ ค่ะ แล้วก็จาก ลักษณะผิวของคอนกรีตนะคะ ใน base beam beam แล้วก็คอลัมน์นะคะ มันเป็นข้อจำกัดอะค่ะในการใช้เครื่อง total scan นะคะ เพราะว่าพื้นผิวไม่เรียบอะค่ะ การสแกนอะค่ะจะเป็นไปได้ยาก ซึ่ง beam นะคะจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าแบบถ้าเราสแกนนะคะ จะสแกนได้ยากมากค่ะ แต่เรา สามารถเห็นเหล็กเสริมได้เลยค่ะว่าอยู่ลึกไปในคอนกรีตนะคะประมาณกี่เซนติเมตร
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ได้ทำการสำรวจตรวจสอบและซ่อมแซมสะพานค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในรายวิชาความทนทานและการซ่อมแซมคอนกรีตนะคะ หรือรายวิชา Durability and Repair of Concrete ค่ะ อาจารย์ผู้สอนนะคะก็คือรองศาสตราจารย์ดรทนงศักดิ์อิ่มใจค่ะ โดยรายชื่อสมาชิกนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด หก คนค่ะ มีรายชื่อดังนี้ค่ะ ค่ะ การประเมินระดับสภาพความเสียหายและข้อควรพิจารณาในการซ่อมแซมนะคะ เราจะแบ่งเป็นสี่ระดับค่ะ ก็จะมีสภาพสมบูรณ์ สภาพพอใช้ สภาพวิกฤต และสภาพชำรุดค่ะ โดยสภาพสมบูรณ์นะคะ เราจะแทนตัวเลขนะคะ เป็นหมายเลขที่สี่ค่ะ ก็คือเป็นสภาพดีหรือใหม่นะคะ ไม่มีความเสียหายนะคะ ซึ่งถ้ามีความเสียหายนะคะ ก็จะมีความเสียหายเพียงเล็กน้อยค่ะ ก็คือถ้ามีรอยร้าวนะคะ รอยร้าวก็จะน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรค่ะ และสภาพต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสภาพพอใช้ค่ะ เราจะแทนหมายเลขในสภาพนี้นะคะ เป็นระดับที่สามค่ะ ก็คือสภาพใช้งานได้ดี ความเสียหายที่ไม่มีผลต่อหน้าที่ในการรับน้ำหนักค่ะ ซึ่งถ้ามีความกว้างของรอยร้าวนะคะ ก็จะมีความกว้างที่มากกว่า ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรค่ะ แต่น้อยกว่า สอง มิลลิเมตรนะคะ มีการหลุดก่อนของผิวคอนกรีตค่ะ เห็นผิวเหล็กเสริมนะคะ เพียงเล็กน้อย ซึ่งการซ่อมแซมในระดับนี้นะคะ เราอาจจะใช้ตัว bonding agent นะคะ ในการทาผิวคอนกรีตนะคะ เพื่อเป็นตัวผสานนะคะ แล้วเราก็ทำการฉาบผิวคอนกรีตทับปิดรอยร้าวนั้นได้ค่ะ ค่ะ และสภาพต่อไปนะคะ จะเป็นสภาพวิกฤตค่ะ โดยเราจะแทนหมายเลขในสภาพนี้นะคะ เป็นหมายเลขสองค่ะ ก็คือสภาพชำรุดที่ควรพิจารณาซ่อมแซมนะคะ ซึ่งในสภาพนี้ค่ะ ความกว้างของรอยร้าวนะคะ จะมีขนาดที่มากกว่า สอง มิลลิเมตรค่ะ มีการหลุดก่อนของผิวคอนกรีตเป็นวงกว้างนะคะ แล้วก็เห็นเหล็กเสริมชัดเจนเลยค่ะ โดยการพิจารณาซ่อมแซมในระดับนี้นะคะ เราควรใช้ปูนซีเมนต์ชนิด non-shrink ค่ะ ซึ่งมีกำลังสูงกว่าปูนซีเมนต์แบบทั่วไปนะคะ ในการ อุดรอยร้าวค่ะ แล้วก็ใช้ bonding agent นะคะในการเป็นตัวเชื่อมผสานนะคะ ระหว่างคอนกรีตกับผิวคอนกรีตที่เราจะทำการปิดทับรอยร้าวหรือผิวคอนกรีตที่เกิดการหลุดร่อนค่ะ แต่ในระดับนี้นะคะ เราควรมีการเสริมกำลังด้วยเหล็กเสริมค่ะ โดยการเซาะร่องในการเสริมเหล็กเสริมเข้าไป หรือใช้วัสดุพิเศษ เอฟ อาร์ พี ในการเสริมกำลังแล้วค่ะ และในสภาพต่อไปนะคะ เป็นสภาพชำรุดค่ะ เราจะให้ระดับความเสียหายในระดับนี้นะคะ คือระดับที่หนึ่งค่ะ สภาพชำรุดนะคะ คือควรพิจารณาซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนค่ะ ซึ่งสภาพชำรุดนะคะ ความกว้างรอยร้าวนะคะ จะมีขนาดที่มากกว่า ห้า มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งจะมีการทรุดตัวของโครงสร้างนะคะ รอยต่อหรือเหล็กเสริมค่ะ มีการผุก่อนการเกิดรอยหักแล้วค่ะ ซึ่งสภาพนี้นะคะ ควรพิจารณาซ่อมแซมโดยเร่งด่วนค่ะ เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิตได้เลยค่ะ
ในส่วนของการประเมินโครงสร้างและองค์ประกอบต่างๆของสะพานนะครับ จากการประเมินส่วนต่างๆของสะพานเราสรุปได้ดังนี้ครับ โครงสร้างส่วนบนอยู่ในสภาพดี โครงสร้างส่วนล่าง ผิวคอนกรีตส่วนใหญ่เป็นโพรงและค่อนข้างสึกกร่อนชำรุดมากครับ ตอม่อคอนกรีตมีการสึกกร่อนเป็นบริเวณกว้าง จนเห็นเหล็กเสริมภายในครับ เสามีการสึกกร่อนและมีรูพรุน เบสบีมมีการสึกกร่อนและมีรูพรุนเช่นเดียวกันครับ คานเกิดรูพรุนและมีการสึกกร่อน ในส่วนของพื้นสะพานนะครับ เป็นพื้นคอนกรีตสภาพเก่า คอนกรีตหลุดร่อนจนเห็นเหล็กเสริมครับ ราวสะพานทั้งสองข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอยู่ในสภาพดีครับ พื้นลาดยางอยู่ในสภาพดีเช่นกันครับ
สำหรับในส่วนของผลการตรวจสอบนะครับ จะมีเป็นของคอลัมน์ beam base beam abutment และ slab นะครับ โดยคอลัมน์เนี่ยจะมีเป็น rebound number เฉลี่ย ยี่สิบสองจุดสามหนึ่ง กำลังเฉลี่ยในหน่วยเมกะปาสคาลเป็น ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง กำลังเฉลี่ยในหน่วย เค ซี จะได้เป็น สองร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม ในส่วนของ beam rebound number เฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปด กำลังเฉลี่ยในหน่วยเมกะปาสคาล สามสิบสามจุดสี่สองห้า กำลังเฉลี่ยในหน่วย เค ซี สามร้อยสี่สิบจุดแปดสาม ในส่วนของ base beam rebound number เฉลี่ยจะได้เป็น สิบแปดจุดศูนย์เก้า กำลังเฉลี่ยในหน่วยเมกะปาสคาล ยี่สิบสามจุดเจ็ด กำลังเฉลี่ยในหน่วย เค ซี สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด และในส่วนของ abutment rebound number เฉลี่ย สิบเจ็ดจุดหกเก้า กำลังเฉลี่ยในหน่วยเมกะปาสคาล ยี่สิบห้าจุดเจ็ด กำลังเฉลี่ยในหน่วย เค ซี สองร้อยหกสิบสองจุดศูนย์หก และสุดท้าย slab rebound number เฉลี่ย สามสิบเก้าจุดสามสาม กำลังในหน่วยเมกะปาสคาล สี่สิบสาม กำลังในหน่วย เค ซี สี่ร้อยสามสิบแปดจุดสี่เจ็ด
ค่ะ การใช้เครื่อง Fluoro Scan นะคะ ในการหาตำแหน่งของเหล็กเสริม โดยไม่ทำให้คอนกรีตเกิดความเสียหายนะคะ ซึ่งลักษณะการทำงานของเครื่องมือนะคะ จะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นตัวช่วยในการทดสอบค่ะ โดยการที่เครื่องค่ะจะส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะคะ เมื่อมีวัสดุนำไฟฟ้าเข้ามาในระยะที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าถูกรบกวนค่ะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งตำแหน่งที่ตัวเซ็นเซอร์ตรวจพบการรบกวนมากที่สุดนะคะ เราจะพิจารณาได้ว่าค่ะ เป็นตำแหน่งที่มีเหล็กเสริมคอนกรีตอยู่นะคะ และในการทำการสำรวจตรวจสอบด้วยเครื่อง Follow Scan ที่สะพานคลองเกียบนะคะ เป็นไปได้ยากค่ะ เพราะว่าพื้นผิวของคอนกรีตอะค่ะ เกิดการผุกร่อนไปมากนะคะ จึงทำให้พื้นผิวของคอนกรีตอะค่ะ เกิดความไม่ราบเรียบค่ะ จึงทำให้การส่งเซ็นเซอร์ค่ะ ค่อนข้างที่จะไม่สม่ำเสมอค่ะ จึงไม่สามารถตรวจพบเหล็กเสริมที่อยู่ภายในคอนกรีตในระยะที่แน่ชัดค่ะ จะตรวจได้ในบางตำแหน่งอะค่ะ ซึ่งระยะ covering ที่ตรวจพบได้ค่ะ จะมีขนาดที่น้อยมากก็คือประมาณ สี่ เซนติเมตรค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นสภาพโดยรวมของสะพานคลองเกียบที่ผู้ทำการสำรวจได้ตรวจสอบมาแล้วนะคะ โดยผลการประเมินนะคะ ผู้ทำการตรวจสอบอะค่ะ วิเคราะห์ให้สภาพโดยรวมของสะพานนะคะ อยู่ในระดับที่สองค่ะ ก็คือระดับวิกฤตนะคะ เพราะตัวสะพานนะคะเห็นเหล็กเสริมอะค่ะทั้งเส้นแล้ว ซึ่งการผุกร่อนการกัดเซาะของน้ำที่จะไปเกิดที่เหล็กเสริมอะค่ะ ค่อนข้างที่จะอันตรายต่อโครงสร้างนะคะ ในการรับน้ำหนัก ซึ่งสะพานคลองเกียบอะค่ะ ในวันที่ทำการสำรวจอะค่ะ จะจะมีรถบรรทุกดินขนาดหกล้อค่ะ วิ่งผ่านด้วยค่ะ ซึ่งถ้าไม่พิจารณาซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนนะคะ สามารถเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิตได้ค่ะ